เขาค้อเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งขุนเขาลำเนาไพร งามจับใจทะเลหมอก พันไม้ดอกเมืองหนาว เรื่องราววีรชนผู้กล้า ตระการตาพระตำหนักเขาค้อ ดินแดนภูเขาสลับซับซ้อนที่เรียกเขาค้อ อากาศเย็นสบายตลอดปี และเย็นจัดในช่วงฤดูหนาว จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวกที่พักบนเขาค้อมีให้เลือกหลากหลาย รีสอร์ทบางแห่งยังบริการเครื่องครัวถ้วยจานเตาแก๊ส หม้อ กระทะครกอุปกรณ์ปิ้งย่างไว้บริการนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่คณะ ได้ปาร์ตี้สังสรรค์ดื่มกินกันอย่างมีความสุข
เขาบอกหูดับ เนี่ยถ้าเราพูดดีๆไปแล้วอะ
ต้องจุ่มน้ำร้อน
เขาบอกมาอีกทีนึง เราก็หูดับ
ที่พักก็มีให้เลือกแบบเป็นหลัง หรือเต็นท์เป็นส่วนตัว สัมผัสธรรมชาติขุนเขา รับอากาศบริสุทธิ์ ชมพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตก บันทึกภาพสวยๆงามๆตามที่ใจต้องการ ความงดงามของธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวต่างโหยหา เพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต ความประทับใจว่าครั้งหนึ่งได้มาที่นี่แล้ว เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ขุนเขา สายหมอก อากาศดี สมคำร่ำลือ ดินแดน สวรรค์บนดินที่เราเอื้อมถึง
DJ Erwin.